ยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์แหล่งรวมข้อมูลยานพาหนะสุดล้ำอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีระดับสูงจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชื่นชอบเครื่องจักรกลทรงพลังหรือเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำยุค อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ที่น่าสนใจ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธพิสัยกลางที่น่าจับตามองที่สุดจากเกาหลีใต้นั่นก็คือ Hyunmoo สอง ซี หรือที่รู้จักกันในชื่อ Hyunmoo-2C เป็นขีปนาวุธที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งพัฒนาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและตอบโต้ภัยคุกคามในภูมิภาคเอเชียตะวันออก ขีปนาวุธ Hyunmoo สอง ซี เป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากรุ่นก่อนหน้าอย่าง Hyunmoo สอง เอ และ Hyunmoo สอง บี โดยรุ่น สอง ซี นี้มีการปรับปรุงทั้งระยะยิงที่ไกลขึ้น ความแม่นยำที่สูงขึ้น และความสามารถในการเจาะระบบป้องกันทางอากาศของศัตรู ทำให้กลายเป็นขีปนาวุธที่ทรงพลังและทันสมัยมากขึ้น Hyunmoo สอง ซี เป็นขีปนาวุธแบบพื้นสู่พื้น Surface to Surface Missile ที่มีพิสัยการยิงประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร ซึ่งไกลกว่ารุ่น สอง บี ที่มีระยะประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ตัวขีปนาวุธมีน้ำหนักราว ห้า ตันความยาวประมาณ สิบสอง เมตร และใช้เชื้อเพลิงแข็งในการขับเคลื่อน จุดเด่นสำคัญคือการออกแบบให้สามารถติดตั้งหัวรบที่มีอานุภาพสูงได้ และสามารถยิงได้จากยานยิงเคลื่อนที่ Tail Transporter Erector Launcher ซึ่งเพิ่มความคล่องตัวในการใช้งานภาคสนาม ในด้านเทคโนโลยีการนำวิถี Hyunmoo สอง ซี ใช้ระบบนำวิถีผสมผสานระหว่าง จี พี เอส และระบบนำวิถีเฉื่อย Inertial Navigation System เพื่อให้สามารถเจาะเป้าได้อย่างแม่นยำ โดยมีค่าความคลาดเคลื่อนวงกลม ซี อี พี ต่ำเพียงประมาณ ห้า เมตร ถือเป็นระดับที่น่าทึ่งสำหรับขีปนาวุธพิสัยกลาง ขีปนาวุธรุ่นนี้ผลิตโดยบริษัท แอล ไอ จี เน็ก หนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทด้านอาวุธชั้นนำของเกาหลีใต้ โดยความร่วมมือกับสถาบันวิจัยป้องกันประเทศ At Agency for Defense Development และอยู่ภายใต้การควบคุมของกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ ถือเป็นผลงานที่สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพและความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีอาวุธอย่างอิสระของประเทศ วัตถุประสงค์หลักขององค์การพัฒนา Hyunmoo สอง ซี คือเพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการตอบโต้ภัยคุกคามจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะในบริบทของความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลี ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถใช้ในภารกิจโจมตีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ เช่นฐานทัพโครงสร้างพื้นฐานหรือระบบบัญชาการของศัตรูโดยไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมาย อีกหนึ่งข้อได้เปรียบคือ Hyunmoo-two C สามารถนำไปติดตั้งในระบบยิงหลายรูปแบบ ทั้งจากพื้นดินหรือจากเรือรบในอนาคต เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานทางยุทธศาสตร์ ในแง่ของราคานั้นแม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลเกาหลีใต้ แต่จากการประเมินของผู้เชี่ยวชาญด้านยุทโธปกรณ์ คาดว่า Hyunmoo-two C จะมีราคาต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับการติดตั้งหัวรบและระบบควบคุมการยิงที่แนบมาด้วย ราคานี้ถือว่าไม่สูงเกินไปหากเทียบกับขีปนาวุธพิสัยกลางรุ่นอื่นๆ จากประเทศมหาอำนาจเช่น อาร์ ห้าร้อย อิสกันเดอร์ของรัสเซียหรือ ดี เอฟ สิบห้า ของจีน ซึ่ง Hyunmoo-two C ก็สามารถแข่งขันได้ทั้งในแง่ประสิทธิภาพและราคา ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นของเกาหลีใต้ในการพึ่งพาตนเองด้านความมั่นคงพร้อมทั้งส่งเสริมให้เกิดการส่งออกเทคโนโลยีทางทหารไปยังประเทศพันธมิตร เช่น อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ หรือแม้กระทั่งประเทศในตะวันออกกลาง Hyunmoo-two C จึงไม่ได้เป็นเพียงอาวุธที่สร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีของชาติที่พร้อมจะยืนหยัดในเวทีโลก แม้ว่าขีปนาวุธจะเป็นเครื่องมือแห่งการทำลายล้าง แต่ในทางยุทธศาสตร์แล้ว Hyunmoo-two C ก็ยังเป็นเครื่องมือแห่งการป้องปราม ที่ช่วยให้ประเทศสามารถปกป้องอธิปไตยของตนเอง และส่งเสริมเสถียรภาพในระดับภูมิภาคอย่างยั่งยืน สำหรับใครที่สนใจเทคโนโลยีทางการทหารหรือการป้องกันประเทศแบบลึกซึ้ง Hyunmoo-two C ถือเป็นหนึ่งในระบบที่น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่ง เพราะผสมผสานทั้งนวัตกรรมการออกแบบที่ทันสมัยและจุดมุ่งหมายด้านยุทธศาสตร์ไว้อย่างลงตัว หากคุณชอบวิดีโอเกี่ยวกับอาวุธล้ำยุคแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์เพื่อรับชมเนื้อหาสุดพิเศษในตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า